สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสำหรับ quiz 14 นะครับ quiz 14 ก็จะเป็นการหา คาบ แอมพลิจูด ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดนะครับ จาก ฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ตารางจาก quiz 10 ได้เลยนะครับ ตารางนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราลองไปหากันเลยครับ ข้อ 1 จงหาคาบ คาบเราก็ดูนะครับ ก็ดูฟังก์ชันก่อนนะครับ ฟังก์ชัน cos คาบก็คือ2 พายส่วน absolute b นะครับ โดยคาบเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ตระกูลหลักๆ ก็คือตระกูล sin cos กับ cosec sec นะครับ จะมีคาบเป็นแบบเดียวกัน คือ2 พายส่วน absolute b ส่วนตระกูล tan กับ cot เนี่ยจะมีคาบแบบเดียวกันนะครับ คือพายส่วน absolute b นะครับ ดังนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ คาบของ cos คาบของ cos 2 พายส่วน absolute b ดังนั้น คาบ ก็เท่ากับ2 พายส่วน absolute b b คืออะไร b ก็คือตัวเลขหรือสัมประสิทธิ์ของ x นะครับตัวเลขที่อยู่หน้า x ในที่นี้ b คืออะไรนะครับ ข้อนี้จะเป็น x ส่วน 4 ความหมายของ x ส่วน 4 คือ1ส่วน 4 คูณ x นะครับ ดังนั้นเราเห็นได้ชัดว่า b ก็คือ1ส่วน 4 ครับ สังเกตว่าไม่ใช่ 1 นะ และไม่ใช่ 4 ด้วย แต่เป็น1ส่วน 4 ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็มาเขียนแบบนี้ก่อน x slash 4 คือ x ส่วน 4 นะครับ ก็คือ1ส่วน 4 คูณ x ดังนั้น b คือ1ส่วน 4 ครับ คาบคือ2 พายส่วน absolute b ก็ absolute 1ส่วน 4 absolute ก็คือค่าสมบูรณ์นะครับ ก็คือทำให้มันเป็นบวกเนี่ย1ส่วน 4 เป็นบวกอยู่แล้วก็ใช้ได้ คราวนี้เนื่องจากอันนี้เป็นเศษส่วนซ้อนนะครับ แล้วก็กลับเศษส่วนสักหน่อย2พาย หาร1ส่วน 4 นะครับ ก็กลายเป็น2พายคูณกลับเศษเป็นส่วนครับ4ส่วน 1 ก็ได้ 4 2 เป็น 8 8พายส่วน 1 ได้8พายครับ สรุปคาบของ question 1 เนี่ยก็คือ8พายนะครับ แต่เราจะพบว่าบางช้อยไม่มีมุมเรเดียน เขาให้ช้อยเป็นองศา เราก็ทำการแปลงครับ แปลง8พายเป็นองศา วิธีการแปลงง่ายๆ ก็คือเปลี่ยนพายเป็น 180 องศาครับ แล้วเอามาคูณกัน ก็จะเป็น 8 1 เป็น 8 8 8 64 เป็น 1 4 4 0 ครับ ได้เป็นมุม 440 สังเกตว่ามีมุมลบมาลวงด้วย คาบจะไม่เป็นลบนะครับ เพราะว่าคาบมีค่าสมบูรณ์ด้วยตรงนี้ ส่วน2พายก็เป็นบวกอยู่แล้วนะ บวกหารบวกได้บวกนะครับ ดังนั้นคาบไม่เป็นลบแน่นอน 1440 เลือกให้ถูกต้องนะครับ คาบผ่านไป ต่อไปไปดูตัวอย่างแอมพลิจูดบ้างนะครับ ก็ดูว่าแอมพลิจูดของฟังก์ชันอะไรนะครับแอมพลิจูดของ cos แอมพลิจูดของ cos คือ fa ค่าสมบูรณ์ของตัวเลขหน้าเลย หน้า cos นะครับ ตัวเลขหน้า cos ของเราก็คือ1ส่วน4ครับ นี่ a แอมพลิจูดก็คือ fa ก็ค่าสมบูรณ์1ส่วน4ก็ได้1ส่วน4เลยนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ไปลองดูคาบของฟังก์ชัน tan บ้าง ฟังก์ชัน tan คาบตระกูลไหนตระกูลพายนะครับ ฟังก์ชัน tan คาบก็คือพายส่วนค่าสมบูรณ์ของ b นะครับ ดังนั้นก็พายส่วนค่าสมบูรณ์ของ b b ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า x ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ดังนั้น b ก็คือเลข1นั่นเอง นี่ absolute ของ 1 ก็เป็นพายนะครับพายส่วน1ได้พาย ดังนั้นคาบของ y เท่ากับ tan x คือพายนะครับ พายถ้าเปลี่ยนเป็นองศาก็เปลี่ยนพายเป็น 180 ก็ใช้ได้เลย 180 องศานะครับ นี่คือคาบของ tan x ครับ คาบของ sin x ก็คล้ายกันนะครับ ยกตัวอย่างไปแล้วมาดูข้อนี้ครับ คาบของ cosec x เราก็ไปดูในตารางของเรานะครับ cosec มีคาบหรือไม่ เราพบว่า cosec ไม่มีคาบ โอ้มีครับมีคาบของ cosec cosec ไม่มีแอมพลิจูดนะครับ แต่มีคาบ คาบของ cosec คือ2พายส่วน fb ครับ ก็เป็น2พายส่วน absolute b b คือตัวเลขที่อยู่หน้า x นะครับ ซึ่งในที่นี้ไม่มีเป็นเลข1ก็เป็น2พายส่วน1ครับ แบบนี้ก็ได้2พายนั่นเอง เป็นองศาไหมอันนี้ไม่เป็นองศานะครับ เป็นเรเดียนก็ตอบได้เลย เนื่องจากอันนี้มี 5 ข้อนะครับ และไม่มีตัวอย่างสำหรับค่าสูงสุดต่ำสุด เดี๋ยวเราไปลองดูตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาถามหาค่าสูงสุดต่ำสุดเดี๋ยวผมลองเอาข้อแรกเลย ข้อนี้ 1 y เท่ากับ1ส่วน2 cos x ส่วน4นะครับ เราจะลองหาค่าสูงสุดต่ำสุดของข้อนี้ดู เผื่อเราสุ่มมาแล้วเจอ โอเคครับ ฟังก์ชันของเราเป็นแบบนี้เขียนแบบทั่วๆไป y เท่ากับ1ส่วน2 cos x ส่วน4หรือก็คือ1ส่วน4 x นั่นเอง เราจะหาจุดสูงสุดครับ จุดสูงสุดค่าสูงสุดนะครับ โทษที ไม่ใช่จุดสูงสุด หมายถึงค่าสูงสุดของฟังก์ชัน หมายถึงไอ้เจ้าเนี้ยมันมีค่าสูงสุดได้เท่าไหร่กันแน่ ประมาณนี้นะครับ ค่าสูงสุดหายังไง เราก็ไปเปิดดูตารางได้ครับ สำหรับ sin cos นะ จะมีค่าสูงสุดต่ำสุด เพราะอะไร เพราะค่าสูงสุดต่ำสุดมันเป็นไปตามแอมพลิจูดครับ นี่เราสังเกตดูได้กราฟของเราแอมพลิจูดก็คือ สูงสุดลบต่ำสุดหาร 2 นะครับ ดังนั้นค่าสูงสุดก็หาได้จากแอมพลิจูดเช่นเดียวกัน โดยค่าสูงสุดก็จะตรงกับเลขแอมพลิจูดเลย ส่วนค่าต่ำสุดเป็นลบของแอมพลิจูดนะครับ ดังนั้นเราก็เลยเขียนแบบนี้ แอมพลิจูดคือ absolute A สำหรับ sin cos นะครับ a sin bx cos a cos bx ดังนั้นค่าสูงสุดต่ำสุดก็จะเป็นไปตามแอมพลิจูดนะ โดยค่าสูงสุดก็คือ f a เหมือนกันเลย แต่ค่าต่ำสุดก็ลบ fa แค่นั้นเองนะครับ absolute a อ่ะสรุปแล้วการหาค่าสูงสุดต่ำสุดก็ดู amplitude ก่อนก็ได้เราก็ดู amplitude นะครับ amplitude ข้อนี้คือ fa f 1ส่วน2หรือก็คือเท่ากับ1ส่วน2เรียบร้อยครับ เมื่อมี amplitude ก็จะมีสูงสุดต่ำสุด เมื่อไม่มี amplitude ก็จะไม่มีค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับดังนั้นค่าสูงสุดก็คือ amplitude เลยนะครับ amplitude 1ส่วน2สูงสุดก็คือ1ส่วน2ถ้าเขาถามค่าต่ำสุดก็ตอบว่าลบ1ส่วน2เพียงแค่นี้ครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างสำหรับตัวอย่างที่ไม่มีค่าสูงสุดต่ำสุดลองตัวนี้ครับ y เท่ากับ cosec x นะครับฟังก์ชันเป็นแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะหาค่า amplitude ก่อนนะครับ amplitude ข้อนี้ไม่มีนะครับ cosec ไม่มี amplitude นะ เพราะมันไม่มีค่าสูงสุดต่ำสุดเลย มันมีไปได้เรื่อยๆอ่ะ มันสูงสุดไปได้เรื่อยๆ มันเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ ไม่มีสูงสุดนะครับ cosec tan cot cosec sec เนี่ยไม่มี amplitude ก็เลยไม่มีค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ ดังนั้น cosec เราก็ตอบว่าไม่มีนะครับ ไม่มี เมื่อไม่มีค่าสูงสุด ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ และค่าต่ำสุด ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับไม่มีนี่รู้สึกผมจะใช้ NA นะครับสำหรับเป็นช้อยเลือก NA โอเคครับ และนี่ก็คือแบบฝึกที่ 14 นะครับ หาค่า amplitude ค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชัน sin cos tan cosec sec cot ครับ สวัสดีครับ